แต่ในโลกของชีวิตจริงนะถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราถ้าเลือกได้สามข้อเราต้องเลือกให้เป็น เราอย่าไปโอนอ่อนผ่อนตามตัวเองแล้วก็โน่นก็ทำนี่ก็ทำทำสเปซสปะเป็นร้อยอย่างพันอย่างแล้วไม่มีคุณภาพสักอย่าง มานั่งนึกดูก่อนจะล่วงลับดับขันไป ทำมาเป็นร้อยอย่างแต่ผลงานไม่เป็นที่รู้จักของสังคมสักอย่าง น่าเสียดายเวลาไหม เสียดายมาก ฉะนั้นเรามีเวลาในโลกนี้กันไม่มากหรอก พยายามเตือนตัวอยู่เสมอว่า วันหนึ่งความตายจะมาพราก และดังนั้น ก่อนความตายจะมาพราก เราได้ใช้ชีวิต ดีแล้วหรือยัง พ่อแม่ของเราเราได้ดูแลแล้วหรือยัง ลูกแก้วเมียขวัญของเรา เราได้กอดได้หอมได้ปรนนิบัติพัดวี ได้ส่งเสริมเขาให้ได้รับการศึกษาแล้วหรือยัง เพื่อนรักของเราเนี่ย เราเคยได้มีเวลาสนุกสนานร่วมกันไหม เคยกินข้าวร่วมกันเคยหัวเราะร่วมกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หลวงพ่อที่วัดอ่ะ เราเคยไปกราบทำบุญกับท่านครั้งสุดท้ายกันเมื่อไหร่ หนังดีๆเราเคยได้ดูไหม บทกวีเพราะๆเราเคยได้อ่านไหม เราอยากทำอะไรที่เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมเราเคยทำไหม ถ้าเราคิดว่าวันหนึ่งความตายจะมาพรากเราเนี่ยเราจะคิดคิดคิดแล้วเราจะเลือกทำเฉพาะพฤติกรรมเชิงคุณภาพ ถ้าเราคิดอย่างนี้อยู่เสมอเราก็ไม่ประมาทพอเราไม่ประมาทชีวิตของเราก็ดีขึ้นดีขึ้น แล้วเราก็จะไม่ใช้เวลาไปอย่างสุรุ่ยสุร่าย นี่ก็เป็นสคสใบที่สามที่ให้โยมทั้งหลายนำไปคิดนำไปพินิจพิจารณาต่อนะ พระอาจารย์ขอทวนสคสสักสามใบสักครั้งหนึ่ง ใบที่หนึ่งสคสใบนี้ เตือนให้เราเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการงานที่อยู่ตรงหน้า งานมีให้ทำปัญหามีไว้ให้แก้ไขไม่ได้มีให้แบกสคสใบที่สองเตือนจิตเตือนใจให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่วิกฤตอย่างมีความสุขด้วยโลกทัศน์เชิงบวก ส่วนสคสใบที่สามเตือนจิตสกิดใจให้เราได้ตระหนักรู้ว่า ถ้าหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราจะใช้วันเวลาที่เหลืออย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตนและต่อคนที่คุณรัก นี่คือสคสสามใบที่พระอาจารย์ขอมอบให้กับเราทุกท่านทุกคน ทีนี้ก็มาถึงใบที่สี่เป็นใบสุดท้าย ก็เพิ่งได้แจ้งพระท่านไปเมื่อกี้ว่าวันนี้จะขอให้ท่านพูดสักครั้งหนึ่งเพราะตั้งแต่บวชมาท่านยังไม่เคยได้จับไมค์พูดเลย อยู่ในเซฟเฮาส์ตลอด วันนี้พาออกมา ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้ท่านจะไปโปรดโยมยายละ พระอาจารย์ก็เลยจะขอให้ท่านมอบสคสใบที่สี่ให้กับพวกเราที่อยู่ในห้องนี้ และกับญาติโยมทุกคนที่มีโอกาสได้ดูการถ่ายทอดรายการสดๆในวันนี้ด้วย โดยที่พระอาจารย์จะขอตั้งปุจฉาคือคำถามเพื่อให้ท่านวิสัชนาว่า ตลอดเวลาที่ท่านได้เข้ามาบวชนี้ท่านได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วคิดว่าสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้นั้นจะเป็นประโยชน์ต่อญาติโยมตรงนี้ได้อย่างไรก็ขอนิมนต์
ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์วอมากๆนะครับแล้วก็เจริญพร ญาติโยมทุกๆคน คือสิ่งที่ อาตมาได้รับหลังจากได้บวชเรียนแล้วก็ได้เข้ามาอยู่กับท่านพระอาจารย์ว.วชิรเมธีนะครับ จริงๆแล้วย้อนกลับไปตอนเป็นฆราวาสคือเป็นเป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ติดตามท่านมาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วันวันหนึ่ง คุณแม่เห็นว่าถึงกำหนดอายุยี่สิบห้าเต็มก็อยากให้บวชเรียนนะครับก็เลย บอกกับ ทางโยมแม่ไปว่าอยากบวชเรียนกับท่านนี้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปถ่ายแบบแล้วก็ได้เจอกับท่านนะครับ ตอนนั้นเนี่ย แค่เจอกันครั้งแรกท่านก็ให้แง่คิดอะไรมาเยอะมากทำให้ตัวอาตมาเองเนี่ยเป็นคนที่ จากมองโลกในแง่บวกอยู่แล้วกลายเป็นมองโลกในแง่บวกมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้ว บางคนอาจจะเห็นว่าบางมุมของอาตมาเนี่ย มีความสุขมาก กับการเป็นดาราเป็นนักร้อง อาจจะเป็นชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ว่ามุมลบ หรือว่ามุมเศร้าก็มีเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตอนที่อยู่ต่อหน้าสาธารณชนมีคนห้อมล้อม อาจจะเป็นแสนเป็นล้านคนในแต่ละงานที่ไป แต่ว่า มันมีความสุขเพียงเพียงแค่นั้นจริงๆครับ แล้วพอกลับมาอยู่บ้าน อยู่คนเดียว กับความเหงา กับความหวาดระแวงกับความอ้างว้างหวาดระแวงตรงไหนคือหวาดระแวงตรงที่ว่า ทำไม ความสุขตรงนั้น แป๊บเดียวก็หมดแป๊บเดียวก็หมดในแต่ละวันแล้วทำไม ตอนแรกๆก็มีคนรักเยอะมีคนหลงมีคนชอบเยอะแต่ทำไมพอกลับบ้านอยู่คนเดียวอีกแล้วอยู่คนเดียวตลอดแล้วก็ แต่ละคนเข้ามาก็ ไว้ใจใครไม่ได้บางทีก็ ต้องการผลประโยชน์จากตัวเรา เราเห็นได้ชัดจากที่เขาแสดงอาการออกมา แล้วก็บางทีก็เป็นจากตัวของอาตมาเองที่คิดว่าตัวเองดีตัวเองเด่นตัวเองดังเลยทำให้หวาดระแวงไปหมด แต่พอมาเจอกับพระอาจารย์แล้วก็ได้บวชเรียน วันแรกที่มาเจอกับพระอาจารย์ก็ ยืนรอพระอาจารย์อยู่ที่เชียงรายนะครับ ที่ ไร่เชิงตะวัน พระอาจารย์ก็เดินมากับสุนัขตัวหนึ่งนะครับ ตัวอาตมาเองก็เห็นแสงเดินมาแล้วว่าโอ้นี่คือ พระอาจารย์วอแล้วเราจะได้มาบวชเรียนกับท่านนะครับ ท่านก็เดินมาหา สิ่งแรกที่ท่านได้ทำเนี่ยคือ ให้กราบก่อน ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับที่ พระใหม่ ต้องกราบไหว้ครูบาอาจารย์ แต่สิ่งที่ตัวอาตมา ติดใจเนี่ยคือว่า ไอหมาตัวนั้นเนี่ย มันเดินมาอยู่ด้านหน้าด้วย แล้วมันก็นั่งรออยู่เลย นะฮะ พระอาจารย์ก็ยืนอยู่ เราก็แบบว่าเฮ้ยยังไงวะเนี่ย คือตกลงจะกราบหมาหรือกราบพระแต่ก็คิดแต่ในใจพระอาจารย์ก็บอกลงไปกราบ อ่า ก็กราบพระอาจารย์ก็สอนกราบนะครับกราบเสร็จเราก็กำลังจะก้มโค้งลงไป ก็มองว่าแบบ คิดในใจอยู่ตลอดว่า จะกราบแล้วนะจะกราบนะพยายามแบบ ให้หนีออกไปอะฮะเพราะว่าชีวิตไม่เคยกราบหมามาก่อน แต่ว่าอ่ะก็ก็แล้วเสร็จแล้วหมามันรู้ครับพอพยายามสบตาปุ๊บ นอนเลยตอนนี้ จากนั่งกลายเป็นนอนรอเลย ตัวอาตมาก็กราบครับกราบเสร็จแต่ในใจคิดตลอดเลยคิดว่าแบบว่า โหชีวิตนี้กราบหมาละครั้งครั้งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วพระอาจารย์ก็ให้ค้างอยู่งั้นครับ ก็สงสัยอีกว่าให้ค้างทำไมเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าแบบว่าเออก็ ก็กราบไปเสร็จแล้วอาจารย์ก็บอกว่า เห็นไหม ขนาดหมาเนี่ย ลูกยังกราบเลย แสดงว่าต่อไปเนี้ย ถ้าลูกยอมกราบแม้กระทั่งหมาเนี่ย ชีวิตลูกก็คงต้องยอมทุกอย่าง ยอมรับฟังคำสอนยอมรับฟังคนติเตียนยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่จะเข้ามาใหม่หลังจากวันนี้เป็นต้นมา โอ้โห น้ำตาแทบไหลเลยครับ มันคมบาดเลือดสาดเลยครับเพียงแค่เพียงแค่กราบหมาแล้วเราก็แบบว่า ขึ้นมาเสร็จเราก็ อึ้งนะฮะอึ้งแล้วก็คิดได้ว่าเออจริงฮะ ไอ้เมื่อก่อนที่เรา ย้อนกลับไปฮะเพียงเวลาสั้นๆแต่มันคิดได้เยอะมากว่าเมื่อก่อนที่เรามัวแต่หวาดระแวงมัวแต่กังวลว่าตอนอยู่บนเวทีเนี่ยมีความสุขเหลือเกินมีแต่คนรักแต่พอกลับบ้านมาทำไมอยู่คนเดียวตลอดเลย ก็มาคิดได้ว่า หมายังกราบเลยแล้วเราจะยึดติดทำไมกับสิ่งเราเหล่านี้ ในเมื่อ ถ้าเราเป็นคนดีสักอย่างถ้าเรา บวชเรียนตั้งใจปฏิบัติธรรมเราออกมา ก็มีคนมารักเช่นกัน สิ่งเหล่านี้สอนตลอดครับแล้วก็ลดเขาเรียกตรรกะในตัวผม ความเอ่อคิดว่าตัวเองเป็นดาราทุกอย่างต้องมีคนมาดูแลหมดเพราะชีวิตการเป็นดารานี่ สบายจริงๆนะครับเพราะว่าทางต้นสังกัดทำให้หมดทุกอย่างเลยชีวิตเราเหมือนเป็นหุ่นยนต์แค่แค่หนึ่งตัว รอตื่นอย่างเดียวแล้วก็รอนอนนอกนั้นชีวิตคนสั่งทั้งชีวิต เดินตามคอยทำอย่างเดียวครับ ก็สบายมาตลอดแต่พอเจอแบบนี้ บทเรียนต่อมาก็ ล้างจานครับ ขัดห้องน้ำ แล้วก็สอนเรื่องของกิจของสงฆ์แบบครบถ้วนนะครับ มีนั่งสมาธิมี ปักกฎนะครับมีเดินจงกรม บิณฑบาตนะฮะ แบบไม่ใส่รองเท้า เราก็มีเถียงว่าครับอ้าวเดี๋ยวนี้โหพระเขาใส่รองเท้ากันได้หมดแล้วเพราะชีวิตตั้งแต่โตมาก็ไม่เคยถอดรองเท้าเลยครับเวลาเดินเพราะว่า เราอยู่ในยุคที่มีรองเท้าใส่กันแล้วนะฮะ ครับก็ก็ไม่เคยใส่เอ้ยไม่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 เคยถอดเลยครับพระอาจารย์ก็ให้ถอดแล้วก็สอนตลอดแต่สิ่งที่ที่ได้เนี่ย จากการเป็นพระมันมันเยอะกว่านั้นครับจากการแค่ถอดรองเท้าหรือว่าการบิณฑบาตมันได้เยอะกว่านั้นพระอาจารย์บอกว่า สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะ เตือนสติลูกให้ลูกจำไว้คือ เราเนี่ยตอนนี้เห็นไหม จากคนห้อมล้อมเยอะแยะเต็มไปหมดแต่วันวันหนึ่งเนี่ยลูกต้องเดินไปขอข้าวเขากิน แต่ว่า สิ่งที่ เราได้รับเนี่ยมันมากกว่านั้น ไม่ใช่ว่าเราไปขอข้าวเขากินเฉยๆ คือสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเราได้ทั้ง ได้ทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้ เขาให้เราเขามีความสุข เรารับของจากเขาเราก็รับแบบมีความสุข เพราะว่าตอนเช้าๆคนมาเจอพระก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเห็นไหมครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการที่พระอาจารย์พยายามสอนให้ผมเป็นคนที่รักการอ่าน แล้วก็ สอนใน หลักการต่างๆเพราะชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องผ่านมรสุมอะไรมาหลายอย่างครับ มันถึงจะแกร่งมันถึงจะแข็งแรง พระอาจารย์พยายามสอนในแง่บวกตลอดเวลาว่า คนเราเมื่อเจอความทุกข์แล้วเนี่ยอย่าไปทุกข์กับมัน ถ้าเรามัวแต่ไปทุกข์กับมันและคิดถึงแต่อดีตเนี่ย จิตใจเรามันก็จะไปอยู่แต่ในอดีตแต่ตัวเรามาอยู่ในอนาคตมันอยู่ในปัจจุบันมันเดินไปเรื่อยๆฮะ คือเราต้องอย่าไปยึดติดกับมันมาก แล้วก็ให้ดึงตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ให้ดีที่สุด หลายๆสิ่งสอนผมมาทำให้ผมเปลี่ยนมุมมองทางด้านความคิดให้มันบวกขึ้นบวกขึ้นในในทุกๆวันนะฮะจนแข็งแรงและแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกโดยที่ได้พระธรรมคำสั่งสอนเยอะแยะมากมาย การที่เรารักการอ่านทำให้เราเห็นมุมมองของคนที่เคยผิดพลาดมาแล้วเยอะแยะมากมายและคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่ และแต่ละคนที่อาตมาได้สังเกตคือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่จะใจบุญและก็รักการอ่านกันทั้งนั้นนะครับ ก็อยากฝากให้ญาติโยมทุกๆคนรักการอ่านแล้วก็ให้คิดเป็นในแง่บวกเยอะๆบางคนเนี่ยชอบคิดติดลบอย่างอย่างที่บอกฮะ อย่างที่พระอาจารย์พูดในเรื่องของ ความรัก เพราะส่วนใหญ่วัยวัยนี้ก็วัยรุ่นกันกันอยู่เลยนะครับ หรือว่าแก่กันแล้วครับ <laughs> ก็ยังสาวๆอยู่นะครับหนุ่มๆสาวๆอยู่นะครับส่วนใหญ่นี่ก็จะ เอ่อ ถ้าวัยประมาณนี้ก็จะความรัก กันกันเป็นส่วนใหญ่เพราะผมก็ประสบมาเหมือนกันนะครับ ก็เอ่อ ตอนแรกเนี่ย เราไป คาดหวังเขาเยอะผู้หญิงกับผู้ชายจะแตกต่างกัน ผู้ชายเนี่ย จะจะรักใครสักคนเนี่ยมาถึงถ้าถูกใจปุ๊บให้สิบไปก่อนเลย แต่ผู้หญิงเนี่ยพอจะรักใครเริ่มจากศูนย์ มันจะขัดแย้งกัน ผู้ชายเนี่ย โถมเข้าไปสิบจีบเต็มตัวเขาเรียกช่วงโปรโมชั่นนะครับ สามเดือนแรกเนี่ยโอ้โหเทพบุตรนะฮะ ผู้หญิงนี่แบบว่าละลายเลยฮะเจอผู้ชายช่วงสามเดือนแรกช่วงโปรโมชั่นผู้หญิงนี่เริ่มเริ่มจากศูนย์ แต่ผู้ชายเนี่ยฮะความรักจะมีได้คือตัดออกไปสิบเป็นเก้าเป็นแปดลดไปเรื่อยๆ พอผู้หญิงถึงสิบปุ๊บพร้อมที่จะแต่งงานปั๊บ ผู้ชายเหลือศูนย์ละเออยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยต่างคนต่างระแวงกันนะฮะ มันก็เลยเกิดเป็นแบบเรื่องเล่ามาเยอะแยะมากมายตอนแรกๆรักกันใหม่ๆ พากันไปวัด พากันไปวัดเสร็จเดินมาถึงวัด ผู้หญิงถามพี่บ่อน้ำอะไร ผู้ชายครับ สามเดือนแรก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไงจ๊ะ เนี่ยหย่อนเหรียญลงไปสิแล้วจะสมหวังทุกเรื่องเลยนะ มาหูกันหนุ่มกันหนิงกันอยู่ติดกันเลยหย่อนเหรียญหย่อนเหรียญหย่อนเหรียญ ผ่านไปสี่ปี ลูกสองครับ ไอ้ผู้หญิงก็อยากกลับมารำลึกอดีตเหมือนเดิม นัดกันไปวัดเดิม พอวัดเดิมโอ้โหอากาศร้อนครับลูกสองผู้หญิงเดินจูงคนหนึ่งอุ้มคนหนึ่ง กระเตงกันไป ผ่านบ่อน้ำเดิม ฝ่ายหญิงทักครับอยากรำลึกอดีตพี่นี่บ่อน้ำอะไรอ่ะ ผู้ชายหันควับเลย ไหน พี่บอกนี่ไงอยากรู้เหรอบอกใช่ค่ะหยอดเหรียญกันไหมมึงอยากรู้มันกระโดดลงไปสิโอ้โห เปลี่ยนเลยนะฮะ นี่ครับ ก็อยู่กับอนาคตฮะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้ดีครับแล้วก็อย่าอย่าไปหวังกับอนาคตมากนะครับที่พระอาจารย์สอนผมมาตลอดไม่ใช่ว่าบางคนก็พอไม่ให้ยึดติดกับอดีตพุ่งไปอนาคตอย่างเดียวเลยเครียดอีกครับ เครียดว่าแบบว่าโอ้โหฉันต้องรวยต้องมีต้องรวยต้องมี มันเป็นสิ่งอะไรที่มันกำหนดไม่ได้ครับว่าเราจะเจออะไรในอนาคตก็ในปีใหม่ที่ถึงนี้ก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับมีแต่ความสุขสมหวัง
เอาละสคสใบที่สี่เราสาธุให้ท่านดังๆสิ สาธุเห็นไหม สี่ใบเนี่ยกินกันไม่ลงสักใบ เดเดชะบุญท่านไม่บวชนานนะ ถ้าบวชนานแล้วท่านออกเทศเนี่ยท่านวอจบเลยนะ